ขอให้เธอโชคดี นักแสดงสาวจากช่อง เจ็ด คนนี้หมดสัญญาเรียบร้อยแล้ว สำหรับลิเบีย ณัฐรินทร์ สุวรรณเลิศ เริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณาต่างๆ ต่อมาเธอได้ลงนามสัญญาในฐานะนักแสดงสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี เธอมีผลงานละครเรื่อง หนีก็ล่าซ่าก็รัก มรสุมสวาท มัสยา รักกันมันแจ๋ว เธอรับงานละครเรื่อยมาในปี สองห้าหกหนึ่ง ละครเรื่องเจ้าสาวช่างยนต์ เจ้าของบทบาทภาวิตา ประกบคู่เกรซพล อัศวมั่นคง และเป็นการร่วมงานกันเป็นครั้งแรก มีผู้ติดตามและรับชม ทำให้ละครเรื่องนี้กระแสตอบรับเป็นอย่างดี ล่าสุดตอนจบละครเรื่องนี้ เรตติ้งสูงสุดถึง เจ็ดจุดเจ็ด ทำให้ทีมงานผู้จัดและนักแสดงปลื้มกระแสตอบรับจากผู้ชม ให้การสนับสนุนเรื่อยมาล่าสุดมีรายงานออกมาบอกว่า ลิเบีย ณัฐรินทร์ สุวรรณเลิศ นักแสดงนางรอง นางร้ายช่อง เจ็ด เอช ดี อิสระอีกราย โดยมีผลงานที่เพิ่งจบไปคือคุ้งเสน่หานั่นเองค่ะ